อุ้ย120อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวไอ้ raptor ย่าชิบหายแล้วน้องๆโดนเอ้ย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 ช่วยด้วยไอ้หมาอุ้ยจะได้ sniper damage 2อุ้ย2,100อุ้ย sniper โคตรแรงน้องๆไม่ต้องอะไรเลยเข้านอนเลย <laughs> นี่ ลดค่าอาหารให้กับเจ้าไทรเซราทอปนะนอนในจุดที่มองเห็นจะช่วยให้มันกินอาหารได้โคตรเร็วเลยพี่ช่วย พี่ช่วย มาดิไงท้อง มาพี่ช่วยพี่ช่วย พี่ช่วยเอง <laughs> เอานะครับก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆคนและท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง one happy นะครับก็มาอยู่กันกับพี่การนะครับกับเกม Ark Survival Evolved EP 6 แล้วนะครับน้องๆก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็ดำเนินเนื้อเรื่องมาได้แบบสักระยะหนึ่งแล้วนะสำหรับวันนี้พี่การก็มีโปรแกรมนะครับที่จะไปหาสิ่งมีชีวิตสักหนึ่งตัวนะครับที่จะเอามาช่วยในการฟาร์มเบอร์รี่นะครับนั่นก็คือพวกสัตว์กินพืชนั่นเองแต่ก่อนจะไปจับเดี๋ยวพี่เช็คก่อนอุปกรณ์ของเรา มีไหม <laughs> อีบ้าไอ้ขาด <laughs> ขาดยาคูณ10อีกแล้วโอเคน้องๆเดี๋ยววันนี้พี่ก็จะเดินทางไปเอายาคูณ10นะแล้วก็จะมาจัดการ หาสิ่งมีชีวิตที่จะช่วยเรานะครับในการฟาร์มสักหนึ่งตัวนะ เฮ้ยเหมือนว่าจะเจอว่ะ เฮ้ย120อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวไอ้ raptor ย่าชิบหายแล้วน้องๆโดนเอ้ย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 ช่วยด้วยไอ้หมา เอ้า เอ้า หมาพี่มันโหด โหดจัด เป็นไงเล่าเอา otter พี่ไปไหนวะเอา เฮ้ย เดี๋ยว ยี่พ่อนะ otter พี่ตายไอ้ตายเฮโรบินเอาจริงดิ อะไรวะเนี่ยเปิดหัวมา อู้ otter พี่ตุย raptor จับกินไปแล้วไอ้ชีเป่ง เศร้าเลยโอเคครับน้องๆเดี๋ยว EP นี้นะครับพี่จะไปหาสัตว์กินพืชนะแต่ก่อนจะไปหาสัตว์กินพืชเดี๋ยวเรามาปั๊มยาคูณ10กันดีกว่าครับน้องๆเซ็งเลยโอเคเดี๋ยวพี่จะไปปั๊มยาคูณ10ก่อนนะครับน้องๆส่วนจุดที่พี่จะไปปั๊มนะครับในวันนี้ก็คือถ้ำลาวานะ ถ้ำลาวาถ้ำลาวาถ้ำลาวา เดี๋ยวเราไปปั๊มก่อนไอชิปปิ้งเฮ้ย แต่ได้ว่า บังอาจมากน้องมาสังหาร ไอสัตว์คู่บุญของพี่ ไอ้บ้าไอ้บอ โอเคเดี๋ยวพี่จะเอาของนะครับสิ่งมีค่าในตัวของเราใส่ไว้ใน เจ้าสุนัขของเราก่อนชวบแล้วเราก็เป่านกหวีดให้มันอยู่ตรงนี้แหละ เพราะพี่จะไปคนเดียวนะครับที่ถ้ำลาวานะ โอเคไป เอียดเดี๋ยวถ้ำลาวามันร้อนเดี๋ยวพี่ลืมถ้าลงถ้ำลาวานะครับแนะนำให้น้องๆนะครับใช้ ชุดไฟเบอร์นะในการลงไปนะครับจะดีกว่านะเพราะว่าชุดไฟเบอร์นะครับจะลดนะครับ สถานะความร้อนให้กับตัวละครของเราด้วย นี่โดยเฉพาะรองเท้าวันนี้ แจ๋ว เอาละน่าจะเสร็จนี่ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ชึบอันนี้ถอดออก ชึบ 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 ถอดแล้วโอเคปะ เดินทาง นี่คือวิธีการเดินทางของพี่ แม่ <laughs> เป็นกระต่ายแบบไวโอเคแล้วก็เลือกจุดชแวบ ทำลาวาอยู่ตรงนี้ จึ๊บ จึ๊บไปแล้วจ้าชแวบ เฮ้ยพี่มาเกิดใต้น้ำได้ไงเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โห มาให้มาเกิดอะไรตรงนี้วะเนี่ย ที่ไหนวะเนี่ยโอ้โหเกิดไกลเกินเกิดผิดตำแหน่งฮะน้องๆโอ้ my god ผิดเป้าไปเยอะเลย <laughs> เฮ้ยนี่ผิดเป้าไปเยอะเลยเนี่ย เวรกรรม งานเข้า โอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งไปที่หน้าถ้ำลาวานะครับน้องๆแล้วเราก็จะไป จัดการลงไปเอา artifact กัน แต่ว่าพี่ต้องหาไฟเบอร์ก่อน งำงำงำ โอเค โหยดูว่าจะอยู่ใกล้ไกลเลยทีเดียว <laughs> เกิดผิดจุด ยาวเลยทีนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าถ้ำแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงหน้าถ้ำเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวขอใส่เสื้อผ้ามัน พร้อมก่อนชวบชวบโอเคนี่เซตนี้เลย แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อกี้เราได้แครอทมา2อัน <laughs> 1อันโอเคแล้วก็เตียงอีก1อันไปน้องๆเข้าไปเลย เราจะใช้สูตรเดิมนะครับนั่นก็คือการกด Tidy Save เพื่อที่จะไม่ให้มีสิ่งมีชีวิตดูร้ายนะครับออกมาทำร้ายเรานะระหว่างที่เราลงไปเอา artifact นะครับน้องๆนี่ถ้ำนี้เลยถ้ำหากินของเรา ไปเลยจ้า อุ้ยมีกระตุกเล็กน้อยมีกระตุกเล็กน้อยโอ้ น่าจะเป็นการดาวน์โหลดทรัพยากรในถ้ำนะฮะ โอเควิ่งยาวครับ ชวบนี่จุดไคลแม็กซ์ถึงจุดนี้แหละกด Tidy Save ไปเลยครับน้องๆเพื่อความปลอดภัย นี่ความปลอดภัยของทรัพย์สิน โอเคลุย ไปและจ้าไปและจ้าไปและจ้า จึ๊บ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 โอ้โหเหมือนพี่จะกด Tidy Save ผิดจุดนะเนี่ย ยังมีแบบพวกสิ่งมีชีวิตหลงเหลืออยู่เลยนะเนี่ย ให้ตายเฮลูบิน แต่ว่าก็ยังเหลือน้อยนะแค่นี้ไม่เท่าไหร่ โอเค นี่ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งจุดที่เราจะกด ตึกตึก ลุย ฮ่าฮ่าพอมีชุดไฟเบอร์แล้วรู้สึกว่าตัวละครแบบ คือแบบวิ่งชิลมากน้องๆทนสภาพอากาศได้แบบชิลๆแค่มีชุดไฟเบอร์นะพี่บอกเลยว่าชีวิตมันจะง่ายขึ้นนะ ช่ำๆ แครอทหนึ่งอัน ฮ่าฮ่า เพิ่ม วิ่งยาวๆ เฮ้ยดอกเดียวถึงเลยเนี่ย โอ้โหแจ๋ว แจ๋วครับ ทีเดียวรู้เรื่องถึงเลย ฮ่าฮ่านี่แหละพอตัวละครเราไม่ร้อนมันก็ไม่ค่อยเหนื่อยง่ายนะ ถึงแบบปลอดภัย โอเคแล้วก็ทำการวางเตียงของเราไว้เลย ชึบ รอบที่หนึ่ง เริ่มแล้ว มาแล้วเก็บมาแล้วโดดเลย ชึบรอบที่หนึ่งวิธีนี้นะครับน้องๆเผื่อผู้เล่นใหม่เข้ามาดูนะเราสามารถใช้ได้แค่ในระดับบูตอนเท่านั้นนะครับน้องๆระดับอื่นใช้ไม่ได้นะเฮ้ยไม่ใช่สิในโหมดลูกหมีเท่านั้นนะครับ โหมดลูกหมีระดับไหนก็ได้นะแต่ย้ำว่าต้องเป็นโหมดลูกหมีนะไม่งั้นแล้วก็ เราลงไปเกิดใหม่แบบนี้นี่ artifact มันจะไม่ตามเรามาด้วยนะครับน้องๆเอาละนี่ถึงแล้วเดี๋ยวเรา save ก่อน save ก่อนเอาฤกษ์เอาชัย แต่ถ้ำลาวาเนี่ยพี่มองว่ายาคูณ10นี่ออกง่ายสุดๆเลยนะ ออกแบบโคตรง่ายนะครับ โอเคจึ๊บจึ๊บ ชเวฟชเวฟชเวฟ มาแล้ว ปึ๊บ ขอหน่อย ยาคูณ10ดอกแรก โอ้โหสคุยไว้ได้ง่าย <laughs> อุ้ยจะได้ sniper damage 2 2,100อุ้ย sniper โคตรแรงน้องๆเฮ้ยเพียไว้ก่อน เฮ้ย เฮ้ยพี่เอาว่ะ เฮ้ยพี่เอา sniper นี้ว่ะ น้องแรง <laughs> เฮ้ยพี่เอา sniper ครับ โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรใน sniper อันนี้ก็ถือว่าคุ้ม damage แรงมากๆ 2,000 กว่านี่ค่าตัวตุยเลย <laughs> แล้วก็ไปเกิดให้พี่ยอมนะคุ้ม เดี๋ยวอนาคตค่อยมาปั๊มใหม่ไง เอาอันเดียวก็พอ แจ๋ว หูย damage 2,000 กว่าโคตรแรงเลยอะ แรงจริง โอเค ฟืบ มาโผล่ที่นี่ต่อจึ๊บ ชเวฟ ไหน เรียบร้อย โอ้โหยังติดใจ sniper อยู่เลยแรง 2,110โอ้โหโคตรแรง save ก่อน 2,110 โอ้ย ถ้ามีลูกดอกนี่ยิงสิ่งมีชีวิตไม่กี่นัดนี่พี่ว่าหลับน้องๆหลับชัวร์เพราะว่า damage ของเรามันโคตรแรงเลย 2,110 นี่โอ้โห ไม่รู้ว่า แรงสุดแล้วหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าเกือบพี่ว่าก็อยู่ในช่วงแบบ damage สูงแบบสุดๆเลยอะ โอเคปึ๊บได้ไหมเปิดกระเป๋า นี่ไงเยกูสิบแล้วโอ้โหแต่ได้หน้าไม้แถมมา ไม่ได้เรื่องเลย เฮ้ยรีใหม่ไหม เพื่อแบบหาหน้าไม้ดีๆไปด้วย ไม่ต้องหรอกหน้าไม้เรามีอยู่แล้ว <laughs> โอเค ไปน้องๆเดี๋ยวเอาของออกจากหมาก่อนวันนี้ของคืน เอาของคืนเอาของคืนแล้วก็ นี่เอาไข่เก็บอันนี้เก็บ นี่เก็บ นี่เก็บ โอเค เรียบร้อยเสื้อผ้า เอาละตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไปหาสิ่งมีชีวิตที่เราต้องการจะจับแล้วนะครับน้องๆ23อันนี้เอาเมื่อ25 23อันนี้ อันนี้18 23อันนี้ อ่าฮะเรียบร้อยโอเคน้องๆถึงเวลาแล้วแล้วก็เดี๋ยว ไอ้หนูมีไฟเบอร์ปะ <laughs> เอาไฟเบอร์ไปด้วยติดตัวมาก่อน โหได้เป็นพันเลยโคตรเยอะ ไป ลุย เอาละ อย่างที่พี่แจ้งไว้นะครับเป้าหมายของพี่คือเจ้าเทอรันเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย อีโกโนดอนเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยพี่ลืมว่ะเดี๋ยวเช็คก่อนว่าตัวละครเราเลเวลเท่าไหร่ฮะ15 15จับไทรเซราทอปดีกว่าโอเคไปหาสามเข่ากันครับน้องๆหาตัวแบบตึงๆสักตัวนะ เอาละครับน้องๆตอนนี้พี่ก็เจอเป้าหมายของพี่แล้วนะครับก็คือเจ้าไทรเซราทอปนะเลเวล200นะครับตัวนี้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  นี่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  นี่เลย นี่แหละคือเป้าหมายของพี่แต่ว่าเดี๋ยว ยังไงพี่ก็ต้องแบบ ทำกระต๊อบก่อน เดี๋ยวหามกระต๊อบได้ไหมเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้โหขับแทสโอเคน้องเดี๋ยวพี่ขอฟาร์มแทสก่อน ตึ๊ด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 สร้างกระต๊อบ กระต๊อบต้องมา กระต๊อบต้องเข้าแล้วครับตอนนี้ คือเราจะมานอนกลางแจ้งแบบนี้ไม่ได้นะตัวละครมันนอนไม่หลับนะครับ <laughs> มันสว่างเกินโอเค เดี๋ยววะ นี่ สร้างกระต๊อบน้อยๆ ชเวฟชเวฟชเวฟ อันนี้ค่ะหนัง โอ้โหเดินไม่ออก <laughs> เดินไม่ออก ไหนเดี๋ยวเป่านกหวีดที่หมามันตามพี่ไว้ดีกว่าเดี๋ยว จะเรื่องมีแรปเตอร์มาง่าพี่อีกเดี๋ยวพี่ตุย โอ้โหหมาป่าสุดน่ารักของพี่ อันนี้ไอ้หนู ขอหนังหน่อย จึ๊บ โอเค วับ วางไปเลย อย่าเดินไปไกลไอ้หนู เอาละ ชึบ ใส่ผนัง ปึกปึก ปึก ใส่หลังคาใส่เตียง อ่าฮะ แล้วก็ หลังคา เรียบร้อยน้องๆไม่ต้องอะไรเลยเข้านอนเลย <laughs> นี่ ลดค่าอาหารให้กับเจ้าไทรเซราทอปนะนอนในจุดที่มองเห็นจะช่วยให้มันกินอาหารได้โคตรเร็วเลย โอเคเรียบร้อย คราวนี้ก็ ถึงเวลาแล้วกระสุน20นัดพี่ว่าน่าจะเอาอยู่นะ เดี๋ยว รอให้มันแบบอยู่ต่ำกว่าเรานี่เราจะได้ยิงแบบฟรีๆน้องๆ นั่นไงมันปีนไม่เก่งหรอกไอ้เจ้าเนี่ย ตกหลุมตกหลุม ตกหลุมพรางพี่ล่ะ นี่ เล็งไปที่ขา เล็งไปที่ขา จะหลับยัง เฮ้ยหลับแล้ว เสร็จพี่ละ เฮ้ย ร้อย เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วน้องๆ อะชึบ โหเมื่อกี้ก็ลืมเอาเบอร์รี่จากเจ้ามอช็อปมาด้วยนะ ว่ะพี่ลืมเอาเบอร์รี่มาว่ะไม่รู้ว่าเบอร์รี่เราพอหรือเปล่านะ ถ้าไม่พอนี่เก็บยาวเลยโอเคเดี๋ยวเช็คก่อน ค่าสลบเป็นไง ค่าสลบโอ้โหดูดิค่าหิวเหลือศูนย์ คงหิวสิท่า แกคงหิวแล้วนะโอเคเดี๋ยวพี่ป้อนเองนี่เอาอาหารไปกินซะ รีบกินนะหนูๆ ครั้งละ 3% 3% 30 19 สูสีวะเดี๋ยวเฮ้ยเก็บได้ไหม เก็บได้ไหมเดี๋ยวนี้เก็บได้ไหม เก็บเบอร์รี่ก่อนเหมือนเบอร์รี่จะสูสีเกินไปอาจจะไม่พอ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว มาถ้าไม่พอนี่ว้าวุ่นเลยเก็บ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  ขอเบอร์รี่ก่อนเบอร์รี่เบอร์รี่เบอร์รี่เก็บมาเก็บมา บ๊ายบาย เอาพอเรียบร้อยกับน้องๆพี่ได้มาแล้วโอ้โหเลเวลมา314นะครับเลือดอยู่ที่ 3,003 เลยนะ เป็นตัวนี้จะเป็นเพศ อย่างวะ <laughs> เพศอะไรวะตัวนี้เป็นเพศผู้นะครับน้องๆเรียบร้อยได้มาแล้วเจ้าไทรเซราทอปแต่ว่าพี่ยังไม่สามารถขี่ได้นะครับเลเวลพี่มันน้อยเหลือเกินโอเคเดี๋ยวพี่ต้องไปฟาร์มเลเวลสักหน่อยละ เดี๋ยว ขอฟาร์มเลเวลหน่อยเมื่อกี้เห็นทีเร็ก ช่วยหนึ่งตัว โอเคเดี๋ยวพี่ไปจัดการเจ้าทีเร็กก่อน เดี๋ยวปล่อยเจ้าสามเขาไว้ตรงนี้แหละ นี่คือพี่น่าจะสั่งหารทีเร็กตัวเดียวตัวละครพี่น่าจะเลเวล16นะก็สามารถจับเจ้าไทรเซราทอปได้แล้วนะ หมายถึงว่าขี่นะครับน้องๆเดี๋ยวนะ พี่ต้องไปปิดจับทีเร็กแล้ว reload กระสุน ไหนไหนเห็นอยู่เห็นอยู่ บายตกไปตุยข้างนอกคือเจ้าคาโน่นั่นไงคาโน่กับทีเร็ก อะชึบ นี่น้องๆมันอยู่นั่น โอ้โหสองตัวเลย เดี๋ยวให้เจ้าคอยาวแทงอ่ะ สองตัว เลือด2,000เอาอยู่ ใครเลือด 7,000 เลยวะน่ะ นี่จัดการไปโอ้โหไอ้คาโน่กระเด็นไปนู่นเลย อีกดอกเดียว เรียบร้อยเลเวลยังไม่อัพ <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้เราเห็นอีกหนึ่งตัวตรงนี้ โอ้ยสามเขานี้สองตัวว่ะ โอ้ยขี้โกงอ่ะ พอจับไปแล้วดันเจอตัวที่เลเวลเยอะกว่าแต่เว้ย โอ้ยโอ้ยแหลกแหลก ไอ้พวกแมลงบ้านี่ไอ้แมลงผีสิง นี่จัดการมาเลยน้องไอ้ทีเร็ก เฮ้ยเฮ้ย โดนกัดตูดแล้วไอ้หมอนี่ยังจะมุ่งหน้ามาหาเราอีกไอ้คอยาว แกนี่มันทะลึ่งเหลือเกิน ไอ้เจ้าคาโน่อย่ารังแก อย่ารังแกสิ่งมีชีวิต ไม่ยอมหรอกไปจะหนีไปไหนแล้วไอ้นี่มา <laughs> สู้กันนี่นี่ ส่วนแกไอ้ทีเร็ก ยิงตูดไป เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห ชิบหายแล้วไอ้เคโดด <laughs> ดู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  ไอ้เคโดดอุ้ยตกใจ บาย เสียงเลยวะ เคโดด โอ้โหไอ้หมอนี่ก็ถึกจัดโดนลุมขนาดนี้มันยังไม่ตุยเลยเรียบร้อย โอ้โหไอ้หมอนี่มันถึกจริงเลยน้องๆมาโอ้โหดูไอ้หมอนั่นกระโดดดิ ไอ้จระเข้กระโดด โอ้โหดูมันโอ้โหลุมกินกันใหญ่เลย เลเวลพี่อัพแล้วได้ยินเสียงอยู่ มาดิเหมา มาเดี๋ยวพี่จะให้ส่งไปเกิดให้หมดเลยตรงเนี้ย เลี้ยงตัว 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 เลี้ยงดิไอ้หมอนี่ นี่แน่ชอบกระโดดกัดนักใช่ไหม นี่แน่ ยาวๆยิงฟรีอีสปอร์ต จัดไป มันต้องโดนแบบนี้แหละ ชึบโอเคน้องๆตอนนี้ก็เลเวลพี่น่าจะ up แล้วนะนั่นไง up แล้วพี่ขอ up เป็น stamina แล้วกัน <laughs> โอเคเรียบร้อยน้องๆเดี๋ยว มาปลดล็อกที่ขี่เจ้าไทรเซราทอปก่อน ไหนวะไหนวะนี่ไงปลดล็อกได้แล้วที่ขี่สามเขา อะไรเอ่ย ไม้กับ ไอ้ตายเหอะพี่ขาดหนังจริงอะ โอ้โห โอ้โห300เลยเหรอ มาดินี่เน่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  หมาพี่มันโหด นี่ เรียบร้อย ชวบ ได้ตัวช่วยฟาร์มเบอรี่แล้ว คราวนี้ narcotic ก็ ไม่มีทางขาดตลาดแล้วเฮ้ยน้องเราสามารถ craft narcotic ได้เยอะแล้วทีเนี้ย ขาดหนังบ๊ายบายไม่ขาดดีหนังอยู่ในตัวหมาปะโถย <laughs> เรียบร้อยโอเคครับทุกคนไปขี่เจ้าสามเขากันโอ้โหจะมืดแล้วไปขี่สามเขาฟาร์มเบอรี่กันดีกว่าครับน้องๆชิวละ narcotic ของพี่ โอ้โห พอมีสามเขานะครับคราวนี้เราก็สามารถสร้างที่พักของเราได้แล้วนะครับน้องๆ สบายละ ชิวๆเลยชิวๆเลยเอาเฮ้ยเดี๋ยว ในสามเขาใครวะเนี่ยกำลังหวดกับเจ้า raptor อยู่ เราจะเข้าไปยุ่งในสงครามนี้ไหมหรือว่าจะเป็นกองเชียร์ที่ดี เราจะเป็นกองเชียร์ที่ดีดีกว่า เอาเฮ้ยไอ้บาย raptor มันโหด บาย ต้องยุ่งเอานี่ไงมาแล้วสามของพี่ โอเคเดี๋ยวเอาของใส่จุบ นี่เดี๋ยว test หน่อยเป็นไง ชึบ เฮ้ยเท่านี้เราก็สามารถขี่สามเขาได้แล้วครับน้องๆเป็นไง ฟ้าบ สบายพี่แหละ ชิล ฟาร์มแบบชิวๆโอ้โหเก็บยาว <laughs> นี่สามเขาพี่โคตรชอบ วันโดยเฉพาะท่านี้นี่แบบเป็นท่าโปรดของพี่เลยนี่ สไลด์ขึ้นแล้วพุ่งชน ตึ้งโอ้โหบอกเลยว่าไถหมด ต้นไม้แถบนี้ <laughs> ไถหมดน้องๆ โหแล้ววิ่งนานด้วย บึนบึนบึนข้อดีของสิ่งมีชีวิตที่มีเลเวลสูงๆนะครับมันจะสามารถแบบ ใช้พลังโจมตีได้เต็มที่แล้วก็ stamina นะครับมันก็จะมีเยอะกว่าสัตว์ทั่วไปนะครับน้องๆยิ่งเลเวลสูงเท่าไหร่นะครับความอึดความถึกความทนมันก็เยอะขึ้นนะบอกเลยว่าเจ๋ง ยาวเลยทีนี้ ยาวไปจะไปโอ้โหแบบนี้ EP หน้าเรานี่หาที่พักกันแบบชิวๆโอ้โห ไปนู่นเลยกระเด็นกระดอน โอ้โห กระเด็นเลย สไลด์สไลด์ กะลิมีมัด งัดไปอีกหนึ่งที <laughs> หมาป่าควบแล้ว บึนบึนบึนหูหมาพี่กัดตุยเลย พี่ช่วยพี่ช่วย พี่ช่วย พี่ช่วย มาดิไงท้อง มาพี่ช่วยพี่ช่วย พี่ช่วยเอง <laughs> เรียบร้อยตุย อย่างโหด แถวนี้พี่คุ้มแถวนี้พี่คุ้ม เฮ้ยนุ้ยดูนู่นนู่น สไลด์สไลด์สไลด์ ไปช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยเองพี่ช่วยเอง raptor เหรอ มา นี่เน่ไอ้ raptor อย่ารังแก ไอ้บ้าไอ้มันไม่เบรกเลยว่ะ เฮ้ยเอ้ยใครปล่อยพิษใส่พี่ไอ้หมอนี่ วิ่ง ไอ้ raptor มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน <laughs> กระโดดจะกระโดดกระปบพี่ วืดไอ้หนูวืดวืด <laughs> โอเคครับน้องๆก็เอาเป็นว่า EP นี้นะครับพี่กาก็ต้องขอเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปหาที่พักกันบอกเลยว่า <laughs> โคตรตึงได้ทีมงานเพิ่มบอกเลยมาเลย สามเขานี่ตัวโหดของพี่บอกเลยอนาคตนี่พี่จะปั้นให้โหดเลย นี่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  <laughs> โอเคถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับมาดีใครตึงจะขวิดให้ไส้แตกเลย <laughs>